ไม่ได้ดูเราหน้าไปเปลี่ยนช่องซะไปช่วยวีดีกับผมได้ไหมครับเด้ไดเได้ด้วะกันการรักษาความสงบในครอบครัวก็ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญเหมือนกันคนหัวอีกอันนี้ยจะสะกดรอยตาม อยากจะเดินเ็ะมากกว่าคะ่ะแทนที่จะอารมณ์ดีขึ้นแต่กลับอารมณ์เสียมากกว่าเดิมอีกขอหงหัวเละแค่ชิ้นเดียวแล้วนะครับเข้าไปอานจัดเรียใช่ไหมไม่เห็นจะเข้าใจเด็กเลยไม่เห็นจะเข้าใจผู้หญิงเลยลูกค้าติดต่อมาแล้วนะครับเจ้าหญิงน้ำ ตอนนี้มีพ่อค้าข้อมูลคนหนึ่งโดนเก็บไปแล้วด้วยได้ยินมาว่าเป็นองค์กรนักฆ่าที่มีมาตั้งนานแล้วของทางนั้นเหรอนะรับแขกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไอ้เ่อยู่พ่อกับแม่มากกว่ามันก็แค่ครอบครัวที่ใช้เพื่อการปลอมตัวไม่ใช่เหรอนั่นสินะคะดูเหมือนฉันจะหลงตัวเองมากเกินไปนะแล้วตัวฉันมีเหตุผลอะไรที่ต้องมาทำง,งานเป็นนักฆ่าด้วยหรอคะ